สวัสดีครับเพื่อนๆยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Cointhai เหรียญไทยครับ สำหรับวันนี้ ผม ดีใจมากครับ มีทางบ้าน ส่งเหรียญ มาให้แลก จำนวนสองร้อยห้าสิบเหรียญครับ นี่ครับสองร้อยห้าสิบเหรียญครับเป็นเหรียญห้าสตางค์สองสี่เก้าสามนะครับ ห้าสตางค์สองสี่เก้าสาม รัชกาลที่เก้านะครับ เป็นเหรียญห้าสตางค์สองสี่เก้าสามครับส่งมาหนึ่งอ่าสองร้อย ห้าสิบเหรียญครับรับไปแล้วครับหน่อๆหนึ่งหมื่นบาทครับ นี่ครับ ด้านหน้าพระบรมรูป พระบาทสมเด็จ พระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชรัชกาลที่เก้า นี่ครับ ผินพระพักตร์เบื้องซ้าย ริมขอบเหรียญด้านซ้ายมีข้อความเขียนว่าภูมิพลอดุลยเดชริมขอบเหรียญด้านขวามีข้อความเขียนว่ารัชกาลที่เก้า สภาพ UNC นะครับ ด้านหลังเป็นรูปตาแผ่นดินครับ มีข้อความ ริมขอบเหรียญด้านบน เขียนว่ารัฐบาลไทยนะครับริมขอบเหรียญด้านล่างมีข้อความเขียนว่าพศสองพันสี่ร้อยเก้าสิบสามครับ นี่ครับ นี่สองสี่เก้าสามนะครับ เนี่ย จุดที่ แพงจะอยู่ตรงนี้นะครับพศสองพันสี่ร้อยเก้าสิบสามนะครับ ถ้าพศสองพันห้าร้อย ราคาจะเบากว่านี้มากเลยนะครับ อันนี้เป็นเหรียญสองสี่เก้าสามนะครับ เหรียญในหลวงรัชกาลที่เก้านะครับ ครับ สภาพ UNC นะครับเพื่อนๆมีก็ ส่งภาพมา ประเมินราคาได้นะครับ สำหรับราคา ที่รับแลกนะครับเหรียญสภาพ UNC หรือไม่ผ่านการใช้ เหรียญละสี่สิบบาทครับ หนึ่งร้อยเหรียญก็รับไป สี่พัน นะครับ นี่เขาส่งมา สองร้อยห้าสิบเหรียญครับรับไป หนึ่งหมื่น บาทครับ ยังรับ แลกอยู่ ตลอดนะครับเพื่อนๆมีก็ทักมาได้นะครับ ส่งรูปมาประเมินราคาได้นะครับ นี่ครับ เหรียญสภาพไม่ผ่านการใช้หรือ UNC นะครับ ถ้าสภาพผ่านการใช้นะครับผ่านการใช้ ราคาก็จะลดหลั่นลงไปนะครับ ตามสภาพนะครับ ถ้าสภาพไม่ผ่านการใช้นี่รับไปเลยครับแน่ๆครับเหรียญละสี่สิบบาทครับ สภาพสวยๆแบบนี้นะครับ ติดต่อมาได้เลยนะครับ เรารับไม่อั้นนะครับ ต้องการอยากจะเก็บไว้สะสมนะครับ วันนี้เพื่อนๆก็รับไปแล้วครับ หน่อๆครับ หนึ่งหมื่น บาท สำหรับคลิปนี้ขอจบแต่เพียงเท่านี้นะครับ พบกันคลิปต่อไปนะครับ ขอบพระคุณมากครับ สวัสดีครับ